อัมก็กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกท่านที่น่ารักทุกคนด้วยครับผม ISAYTZ TV ตอนนี้ มาอยู่กับผมใน Minecraft EP สอง แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ห้า โอเค อืม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เออเดี๋ยวจะขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ย โอ้ อืมทำอะไรดี เออสร้างบ้านต่อครับ อี พี สอง นี่ข้างหน้ายังไม่เสร็จ เอ้ย นี่อันนี้ผมก็ลง texture pack นะครับ เดี๋ยวบล็อกดินก็ยังไม่ทุบออกเว้ย เจริญครับโอเคพอดีเป๊ะ ทุบบล็อกดิน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮืออ๋อหายเฉยอ๋อ กลายเป็นบล็อกดินวันนี้ เฮือไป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  ปิดสิครับ เออ เออเดี๋ยวสร้างกล่องก่อนมีไม้ไหม เออเจริญไม่มี นี่ก็เป็น skin ผมนะครับ skin วันสงกรานต์เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่วันสงกรานต์ ปลูกตรงนี้โอเค โอ้โอ้มีถ้ำด้วยโอ้โหเจริญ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 แล้วเจริญ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี แรกก็ไปดูได้นะครับ โอ้ยแหลก ถ้าเกมแหลกนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัดไม้เร็วๆ โอ้เร็ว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  ถ้ามีเสียงรถหรือเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อืมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไม่มีแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเค ตรแรบ จึ๊บสร้างกล่อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้โหเสียงเด็กคุยกันโคตรจะดัง เอาไปวางข้างบน โอเคนะครับ อือฮืออือฮือวางไว้ เก็บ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  โอเค เดี๋ยว อืมวันนี้จะไปลงเหมือง เตรียมของ เตรียมของ อืม โอ้เดี๋ยว pickaxe มาก่อนเลย pickaxe เดี๋ยวนะ แป๊บนึงสร้างผิด โอเคนะครับ เออสร้างโคด้วย ทอส ทอสไม่ใช่โค เรียกผิดตลอด โอเคนะครับไป เหมืองจำได้แถวนี้มีเหมืองนี่ไง โอเคปักทอส อือหือ อือหือ โอเค โอเค โอ้ย โอเค ขุดมา ขุดมานะครับ ขุดมา เฮ้อขุดเร็วเร็ว เร็ว ทำไมเด็กเขาพูดกันเยอะจัง โอ้ขี้เกียจขุดแล้วเว้ย โอเค อื้อ อื้อ อ้อย ตก ชิบหาย โอ้โห ชิบหาย มีบล็อกบล็อกเดียว ทำไมยอมขุดมาเองไรควาย เออโอเค อืม เฮ้ยเสียงอะไร ว่าเรามีพลังงานหรือวิญญาณบางอย่างอยู่รอบๆตัวเราโอ้เป็นได้ ไม่ใช่คนอวดผีเวบ้า โอ้ไม่มีเหรอเนี่ย เออ ตามทอดมานะครับ อืม โอ้ยเด็กคุยกันเยอะจังถ้าใครได้ยินอาจจะรู้นะครับว่า เสียงเด็กนี่มันเยอะชิบหาย เออ โอเค อืม โอ้ยคุยกันเยอะชิบหาย เออเออ เดี๋ยวสงสัยต้องไปบอกเด็กละ เออเดี๋ยวให้ไม่ยิน โอ้ยคุณเด็กครับได้เงียบๆหน่อยได้ไหม ถ้าในคลิปไม่ได้ยินแต่ผมได้ยิน นะครับ ผมได้ยินชัดเจนเลย โอ้ยเสียง โอเคโอ้ยขุดเลย อืมเสียงเด็กอย่างเยอะ โอเคได้มาแปดก้อนดีอยู่ โอ้ยเสียงเด็กนี่มันเยอะจริงฟรา วัดโอ้ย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 แหลก อือเฮืออือเฮือ โอ้โห ขี้เกียจลง โอ้ โหเสียงเด็กมันจะเลือจริงฟละ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดต่อแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ไปถึงบ้านเร็วๆโอเคนะครับนะตอนนี้ก็มาถึงบ้าน แล้ว นะครับแต่ค้างนิดๆไก่ต้มไก่ไก่ ไก่ ไก่ เฮ้ยมาตัวเดียวพออีกตัวหนึ่งอะไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านเออดีดีดี ดีครับดีดี ไก่ไก่ไก่เข้ามาเข้ามาเลยไก่ ไก่เข้ามา ทุบก่อนอ๋อไก่ไก่ เข้ามาสิไก่ เฮือ คุณไก่ เข้ามาสิไก่ โอเคลิกไป ลิกไปไก่ อืมตายพ้นไม่น่ารอดมันมาเลย โอ้ ไกลไหมนะไกลโอ้ย บ้านมืดชิบ อืมปักทอด เออเออปักทอดเรียบร้อย ปากปากโอเคเพิ่มที่ creeper มันเกิดในบ้านก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับเดี๋ยวเอาไปเผาก่อนสิ เออเสียเวลาอยู่ทำไมเออเอออ่ะโอเค นอนนะครับ โอ้ยเสียงเก้าอี้จะดังไปหน่อยนะครับ คอยฟัง ใครได้ยินจะหูดีโคตร อ๋อเดี๋ยวผิดผิดอ๋อได้เหล็กมานิดนิด อ๋อเพิ่มอีกสัก หนึ่งก้อนแล้วกัน โอเคไปนะครับไปลงเหมืองต่อ เอ้ย ทางไหนแล้ววะลืมนี่นี่นี่ ทางนี้ยังไม่ได้มาสำรวจดี นี่ บอกแล้วบอกตรงไหนวะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับโอ้ยแหลกเออแหลก ไม่รู้ในคลิปจะเห็นว่าแหลกไหมนะ แต่อันนี้จะเห็นว่าโคตรจะแหลก เออแหลก ไม่แหลกแล้วเว้ย เย้ไม่แหลก อ๋อแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้เนี่ยนะ เจริญ เจริญเจริญเจริญโคตร ขุดโคกลับบ้านอย่างสบายใจ อือฮืออือฮือ อืม โอเค ถึงโคจะไม่หมดแต่ก็ขี้เกียจขุดแล้ว อือฮือไปไปให้สุดขอบฟ้า อย่าให้มองเห็นปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงบ้าอะไรของแกปะบ้าน เรือดีเลยเข้าบ้าน ถึงจะแบบนี้ในประตูสวยนะเนี่ย โอเค เออไปอีก โอเคได้เหล็กมาแล้ว เอาไปทำอะไรดิ เอาไปทำเป็นเสื้อดีกว่าได้ป้องกัน เย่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  ชุบชุบนอเสื้อเหล็กครับ เก๊กเก๊กนอ แต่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  เอฟหนึ่ง นั่นโคตรจะเท่ โคตรเท่อะ ถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหม โอเคถ่ายแล้วนะโอเคถ่ายอีก เอฟ ห้า เอฟ หนึ่ง โอเค เออกี่นาทีแล้วฟ้าอยากรู้แต่ดูไม่ได้ อ้าว เออ คลิปนี้เราจะ ทำนาแต่ไม่มีถังน้ำ ก็ชิบไก่ โอเค โอเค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  ต้องสร้างที่พรวนดินเอาดิน ดินสาดินมีแล้ว โอเคเอาถังน้ำมาด้วยนะเดี๋ยว เมล็ดข้าวอ่ะ อ๋อนี่เมล็ดข้าวอยู่นี่ โอเคลงไป เออเดี๋ยวครับ ต้องตัดไม้ก่อน เพื่อจะทำรั้วไงเออโอ้โหต้นไม้โตอย่างเร็ว เร็วชิบหาย อือหือนี่นี่นี่เหลือไม้ตรงนี้เหลือไม้ตรงนี้ อือหือไม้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  ไม้ไม้ไม้ ไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรปะเนี่ย เออเร็ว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  เร็ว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  ทุกคนครับรู้ไหมครับแผนการที่ดีนี่คืออะไร ผมรู้วิธีการสร้างที่ไปแล้ว เอื้อเอื้อลืมวิธีการสร้างรั้วแป๊บหนึ่ง เอาแบบนี้ไหม อิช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  โอเคแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เออเออใช่ว่ะ ก็ลืมอยู่ตั้งนาน อ่ะ โอเคครับได้มาสิบแปด เออเดี๋ยว ลืม ที่พรวนดิน <laughs> เออลืมได้ไงวะของสำคัญในการสร้างทำนา โอเค ออมจะทำนาใกล้ๆบ้านคือตรงนี้นะครับ มาสร้างรั้วก่อนเออเออเออ เออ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  ตรงนี้เป็นทางเข้าแล้วกันนะ เออเออเออ เออทุบทุบ ทุบบอกทุบบอก สร้างนาที่ไม่ใหญ่มาก นะครับเอานาเล็กๆนาเล็กแน่ใจ ก็แน่อยู่แล้วนามันต้องเล็กๆ เออไม่ขาดอยู่สองอัน ไม่ ขาดอยู่สองอันชิบหายแล้ว เอออันนี้ด้วย แผนทำนา ทางน้ำ แต่ ไม่มีน้ำ ชิบหายแล้วโอ้นี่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 โอ้โห น้ำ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  เฮือเฮือ ประมาณ สี่บล็อกละกันน้ำมาน้ำน้ำเออไม่ใช่ไม้ โอเคหนึ่งแล้ว เฮือเฮือรีบไปเอารีบไปเอา สอง สองสองสอง สองแล้ว สองแล้วสองแล้ว สองแล้วสองแล้ว ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เออโอเคประมาณนี้พอละ ไม่ต้องทำเยอะ เออ เออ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  โอเคปลูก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  ปลูกสิครับปลูกปลูก ปลูกเลยครับปลูก ปลูกปลูกสิปลูก เดี๋ยวเดี๋ยว ปลูกไม่ใช่ปลูก โอเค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  ประมาณนี้พอ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็กวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว อ๋อเอาดินมาด้วย <laughs> ไม่มีเออเออโอเค เป็นที่กั้นสมบูรณ์ โอเคเก็บของเก็บของแล้วก็จบ เฮ้ยเออเออเก็บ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 ให้หมดเก็บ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  เฮ้อไปปิดตัวข้างนอก ชุบชุบ มอด ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ บาย อย่าลืมกระทืบไลค์วันสงกรานต์ล่ะ